เอาเลยครับคำศัพท์สองคำนี้กับเรื่องของภาษาจีนที่มีสองตัวเนี้ยมาเกี่ยวข้องครับ ตัวแรกคือคำว่า求哎这个啊求是吧求ไม่ใช่แปลว่าลูกบอลนะมันหมายถึงการ ขอขอแบบไหนครับขอร้อง ขอร้องเลยนะครับขอร้องแบบนี้นะครับก็มีคำนึงคือคำว่า求哎呦救命呀求救命แต่ตัวเนี้ย求คือ ช่วยแต่เป็นการช่วยแบบ ช่วยแบบช่วยเรื่องใหญ่อะอาจจะเป็นการช่วยชีวิตด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นคำที่ผมพูดเมื่อกี้คือคำว่า救命เป็นต้น ซึ่งใน อี พี นี้นะครับจะมีคำพูดอะไรบ้างที่เอาไปใช้ได้จริงมาเราเริ่มไปดูกันทีละประโยคและเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากพวกเรากด subscribe ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำ อี พี ต่อๆไปนะครับโอเคเอ้าไปเลยครับในคำพูดแรกนะครับเราไปดูกันก่อนกับคำแรกนะครับผมดึงไอ้เจ้าตัวเฉียว ใช่เหรอครับเฉียวที่แปลว่าขอร้องนะครับมาก่อนเลย ซึ่งดูกัน ถ้าสมมติผมพูดว่า我求你了ใช่ไหม我求你了อันนี้แสดงว่าเรื่องใหญ่ละนะครับภาษาไทยเขียนอยู่แล้วว่าฉันขอร้องคุณละ คือขอร้องละนะนะครับแสดงว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้ว我求你了ใช่ปะคืออาจจะ เราขออะไรบางอย่างเขาอะให้เขาช่วยเราหรือขออะไรบางอย่างที่แบบเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆนะครับ我求你了สั้นๆ我求你了对吧这个求是吧ใช้เป็นคล้ายๆคำคือมันเป็นคำกริยานะครับ求你了是吧我求你了ฉันขอร้องคุณละนะ คำต่อมาด้านล่าง นะครับด้านล่างดูก่อนดูต่อนะครับภาษาไทยจะบอกว่าขอร้องว่าคุณอย่าบอกเขาคือขอร้องว่าอย่าไปบอกเขานะครับ โครงสร้างการใช้เนี่ยมันมันเรียงกันต่อคล้ายๆภาษาไทยเหมือนกันนะเพราะเราดูนะ求你是吧求是吧求你คือขอร้องคุณ别告诉他对吧别别คืออย่า告诉บอก别告诉他เขานะครับเออเรื่องของคำว่า告诉นะครับวิธีการใช้ก็เดี๋ยวน่าจะมาเอามาเล่าเป็นหนึ่ง อี พี ได้เหมือนกันเนาะ告诉ที่แปลว่าบอกนะครับ求你别告诉他คือขอร้องแหละว่าคุณอย่าไปบอกเขาแต่อันเนี้ยให้ที่น่าสนใจคือคือผมจะเน้นอย่างเพราะเราฝึกแต่งประโยคเองไปด้วยนะครับ สามารถที่จะเอาขอร้องคุณอย่าบอกเขาเนี่ยดูครับ求你แล้วตามด้วยสิ่งที่ขอได้นะเช่นสมมติ求你帮我是吧ขอร้องให้คุณช่วยฉันคือ帮หมายถึงช่วย求你帮我ไอ้เดี๋ยวก็ได้นะครับ求你แล้วตามด้วยสิ่งที่ขอแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้า求จะเป็นการขอแบบขอร้องเลยนะ ไปดูต่อ นะครับซึ่งข้อนี้ นะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะผมชวนเราดูตัวนี้ก่อน要求哎这个要求是吧要求要ตัวนี้รวมเป็นคำเดียวกับคำว่า求ไม่ได้อ่านว่าย่อนะครับบางคนเอ๊ะออกเสียงผิดหรือเปล่า ย่อตัวนั้นคือแปลว่าจะต้องการหรือว่าเอาอะไรบางอย่างใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันคือ要求ใช่ป่ะลองอ่านว่า要要求รวมเป็นคำเดียวกันหมายถึงเรียกร้องหรือข้อเรียกร้องเป็นการ request อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคำว่า要求ไปดูตัวอย่างประโยค你有什么要求对吧你有什么要求คือคุณมีข้อเรียกร้องอะไรคือ request อะไรคือคำว่าเรียกร้องในที่นี้เพราะเรามันคือการเรียกร้องในลักษณะที่ไม่ได้ประท้วงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือเรียกร้องเช่นสมมติว่าเราไปใช้บริการที่ไหนอะไรบางอย่างนะครับ我要求他们คือฉันเรียกร้องให้พวกเขาเออฟังเรียกร้องมันดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่นะคือเป็นการที่เรา request หรือขอขอขอบริการอะไรบางอย่างก็ได้นะครับหรือบางบางทีลูกค้าเขา request อะไรบางอย่างมาอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่โอ้โหเรียกร้องแบบไปถือป้ายประท้วงไม่ใช่อย่างนั้นเนาะนะครับอันนี้คืออันเนี้ย要求你有什么要求ก็คือจะหมายถึงคุณมีข้อเรียกร้องอะไรนะครับซึ่งเราดู要求อันนี้หมายถึงข้อเรียกร้องนะครับแต่บางทีเนี่ยมันสามารถไปถึงหมายถึงคำว่าเรียกร้องก็ได้นะเช่นถ้ามัน要求พวกเขาเรียกร้องจุดๆๆอะไรบางอย่างใช่ไหมโอเคนะครับโอเคเช่นสมมติเอ่อจองห้อง <coughs> นะครับจองที่พักโรงแรมเช่น客户要求大床是吧客户要求大床อันนี้คือ客户คือลูกค้า要求คือเป็นการเรียกร้องหรือเป็นการ request มาขอ大床คือเตียงใหญ่คือลูกค้าต้องการเตียงไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันสามารถหมายถึงเรียกร้องนะครับหรือข้อเรียกร้องก็ได้กับคำว่า要求对这个要求哈นะครับอย่าไปเผลออ่าน要求นะนะครับไปดูต่อข้างล่างนะครับอันเนี้ยอาจจะได้ยินบ่อยในอาจจะได้ยินในซีรีส์หรือบางทีได้ยินคนจีนคุยกันใช่ไหมเขาถ้า求我อันเนี้ยถ้าอ่านแค่นี้ถ้า求我คือเขาขอให้ฉันและตามด้วยอะไรครับ办事儿是吧办事儿办ทำหรือดำเนินการอะไรบางอย่าง事儿นะครับแต่ตอนนี้อย่างที่บอกมันมี r 话音อยู่ข้างหลังเราอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับชื่อหรือบางทีตัวชื่อตัวนี้บางคนอาจจะจะคุ้นกับคำว่าชื่อชิงมากกว่าใช่ไหมโอเคแต่ทีนี้สมมติเขา办事儿หรือ办事ก็ยังโอเคก็สามารถจะฟังสื่อสารได้เหมือนกันถ้า要求我办事儿สมมติเราไม่ไม่ดูคำแปลด้านล่างเขาขอใช่ไหมหรือเรียกร้องให้ฉันนะครับแล้วตามด้วย办事儿คือจัดการนะครับกับเรื่องซึ่งซึ่งตัวเนี้ย事儿นะครับตัวหลังเนี่ยมันจะหมายถึงแบบเรื่องธุระหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างซึ่งจัดการเรื่องนะครับในวงเล็บเนี่ยผมจะลองแปลแบบตรงๆเขาขอให้ฉันจัดการเรื่องให้แต่เวลาแปลฟังแล้วภาษาไทยอาจจะดูแปลกๆใช่ไหมแต่ถ้านี้นะครับเขามีเรื่องขอให้ฉันจัดการให้เพราะดูความหมายนะครับมันเป็นความหมายเดียวกันซึ่งลองดูนะโครงสร้างประโยคครับถ้า求我และตามด้วยสิ่งที่เขาขอ 他求我อะไรล่ะ他求我办事儿คือเขาขอให้ฉันช่วยแบบจัดการเรื่องให้อะเขาอาจจะมีเรื่องหรือกิจหรือหรือปัญหาหรืองานอะไรบางอย่างที่แบบทำเองไม่ได้นะครับขอให้ฉันช่วยใช่ไหมโอเค他求我办事儿แบบเนี้ยนะครับซึ่งเราดูคำนี้เผื่อเป็นคำใหม่ของใครด้วยนะครับ办是吧办事儿นะครับหรือ办事แบบไม่ไม่ได้แบบมี儿化音ข้างหลังอย่างเงี้ยก็จะหมายถึงแบบจัดการกับเรื่องอะไรบางอย่างนะครับที่เขาอาจจะอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาที่เขาไม่สามารถจะจัดการเองได้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ไปดูต่อนะครับตัวเฉียวเนี่ยโอเคแล้วแหละแต่มาดูต่อตัวนี้คือ救ไอ้这个哈救อันนี้ครับหลายคนบอกเคยได้ยินคำนี้เคยได้ยินนึกภาพแบบมีคนตกน้ำมาแล้วชูมือช่วยอะชูมือขอให้ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับ救命นะครับ救命命ตัวหลังจะหมายถึงชีวิตนะครับ救命ช่วยชีวิตแต่ภาษาไทยช่วยชีวิตช่วยชีวิตช่วยอาจจะฟังแล้วดูงงๆใช่ไหมภาษาไทยเราจะพูดแค่ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับ救命ใช่ปะซึ่ง救命วงเล็บแล้วว่าเรื่องต้องใหญ่คือเรื่องถึงชีวิตถึงจะใช้ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นการพูดตะโกนขอความช่วยเหลือเนี่ย救命哎呦救命呀救命救命แบบนี้นะครับซึ่งหลายคนจะเฮ้ยคำว่าช่วยคือใช้คำว่า帮ใช่ปะ帮助帮忙帮อันนั้นคือช่วยช่วยยกของช่วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าช่วยแบบช่วยเรื่องใหญ่เรื่องชีวิตเรื่องถึงชีวิตนะครับให้ใช้救ใช่ปะ救命对吧对吧救命啊救命แบบนี้นะครับทีนี้ไปดูต่อนะครับด้านล่างขอร้องคุณช่วยฉันเถอะซึ่งเอาคำว่าขอร้องลงมาด้วยนะครับ求你救我ซึ่งเอาทั้ง求ตัวเมื่อกี้มาใช้ด้วย求你คือขอให้คุณ救我ช่วยฉันแบบนี้ก็คือเอาสองคำนี้มาเลย求你救我ขอร้องให้คุณช่วยฉันเถอะแต่นี้คือแบบขอร้องเลยนะเนี่ย求你救我ใช่ป่ะโอเคคือฉันแบบไม่ไหวจริงๆอะเรื่องมันใหญ่เกินกว่าจะจัดการเองได้แล้วต้องขอร้องเขานะครับ求你救我แบบนี้ไปดูต่อนะครับอันนี้ดูอันเนี้ยเหมือนแบบในหนังเลยอะประโยคอย่างเงี้ยนะครับโอเคลองอ่านออกเสียงไปพร้อมกันนะครับใครอ่านตัว G ไม่ได้อ่านพินอินได้นะนะครับเพราะเราแต่ผมจะไม่ใส่คำอ่านภาษาไทยนะเช่นสมมติทาแล้วแบบทอทาเอ่อทอทหารสระอาอะไรเงี้ยผมจะไม่ทำเหมือนกันคือมันมันไม่ตรงกับการออกเสียงอะคือมันออกมาแล้วมันจะเหมือนเหมือนจะไปทำให้พวกเราเสียนิสัยในการฝึกออกเสียงอะมันจะแบบฟังแล้วมันไม่ใช่อะมันจะแบบสำเนียงมันจะแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราฝึกจากพินอินจะดีที่สุดเนาะนะครับไปดูกันอ่ะใครไม่ได้อ่านพินอินไปนะโอเค他是我的救命恩人โอเคอีกที他是我的救命恩人ไปดู เอ่อข้างหน้าเนี่ยนะครับ他是我的คือเขาเป็นอะไรของฉันสักอย่างแล้วแหละ是เป็น我的ของฉันใช่ไหม我的แล้วตามด้วยคำนี้ครับ救命救命คือการช่วยช่วยชีวิตใช่ปะ恩人恩หมายถึงบุญคุณครับ人คือคน คนที่มีบุญคุณ救命恩人ดูภาษาไทย เขาคือพี่เขาคือผู้มีบุญคุณ ที่ช่วยชีวิตฉันนะครับโอเคซึ่งพอเราดูถ้าแต่ถ้าแปลตรงๆพอเราดู他是我的我的ของของฉันใช่ไหม救命恩人救命恩人คือหมายถึงผู้มีบุญคุณที่แบบช่วยชีวิตฉัน หรือเป็นผู้มีบุญบางทีภาษาไทยพูดแค่ผู้มีบุญคุณก็โอเคละนะครับเป็นผู้มีบุญคุณก็คือหมายถึงผู้ที่แบบเคยช่วยฉันแบบในตามที่ฉันลำบากแบบนี้ภาษาถ้าแปลตรงๆอาจจะบอกว่าเขาคือผู้มีบุญคุณของฉันนะครับซึ่งอาจจะแปลแบบนี้ก็ได้แต่ดูอันนี้ครับภาษาไทยจะบอกเขาคือผู้มีบุญคุณที่เคยช่วยชีวิตฉันนะครับอันนี้เหมือนพยายามจะแปลประโยคคำว่า救命恩人คือผู้มีบุญคุณที่เคยช่วยชีวิตฉันอย่างเงี้ยก็ได้นะครับโอเคแต่ตัวนี้อย่างที่บอกว่า救命恩人อาจจะสื่อเพียงแค่ว่าผู้มีพระคุณก็ได้นะครับซึ่งพอดูเอ่อผู้มีเดี๋ยวก่อนผมแต่ผมมาสับสนคำนี้ผู้มีพระคุณกับผู้มีบุญคุณแต่ผมว่าบุญคุณน่ะมันฟังดูเหมือนแบบเป็นคนที่เคยช่วยเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือตอนที่เรามีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผู้มีบุญคุณนะครับโอเค救命恩人是吧救命恩人นะครับซึ่งตรงนี้ดูเนาะนะครับโอเคอันนี้นะ救命恩人อันนี้คือผู้ผู้มีบุญคุณโอเคอ่ะไปขออีกที他是我的救命恩人ไปดูต่อคำต่อมานะครับคำนี้ดูแบบ fail fail หน่อยนะดูเหมือนแบบเซ็งๆเลยประโยคคำพูดนี้บอกว่าฉันช่วยเขาไม่ได้ซึ่งนี่น่าสนใจกับคำว่าช่วยไม่ได้นะครับเป็นการที่ช่วยคือคือไม่สามารถจะช่วยเขาได้นะครับถ้าไม่ใช่他สิ我是吧我救不了ดูกัน了ไม่ได้อ่านว่า了นะครับเราจะบอกว่า救不了是吧救不了他我救不了他ดูหน่อยภาษาไทยบอกฉันช่วยเขาไม่ได้แต่ตัวนี้ครับ救不了ช่วยไม่ได้ในที่นี้คือบางทีไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะแต่แบบโอ้โหเขาต้องพึ่งตัวเองอะงานเนี้ยคือใครก็ไม่สามารถจะช่วยเขาได้คือไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะช่วยนะครับแต่บางทีมันอาจจะแบบมันช่วยไม่ได้คือมันอาจจะเกินกำลังของเราแบบนี้ก็ได้บางคนอาจจะบอกโอ๊ยไม่มีน้ำใจไม่ช่วย救不了จะสื่อถึงการที่คืออยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้นะครับแบบนี้หรือบางทีเป็นการแบบถอยออกมาไม่ช่วยดีกว่าแบบนี้นะครับแต่หลักๆอ่ะมันจะเป็นถ้าฟังแบบนี้ก็คือจะหมายถึงแบบเหมือนเขาควรจะพึ่งตัวเองอะนะครับ我救不了他是吧救不了คือมันช่วยไม่ได้จริงๆนะคือแบบไม่สามารถจะช่วยได้นะครับ我救不了他是吧也可以这么说นะครับอ่ะซึ่งอันนี้คือ救เอาละเอาหมดแล้วเหรอนะครับโอเคซึ่งดูนะกับคำว่าช่วยแบบช่วยด้วยคือ救ใช่ปะเราจะคุ้นกับคำว่า救命กับอีกอันนึงคือขอร้องคุณละนะครับ我求你了ใช่ปะ我求你了อันนี้คือแบบขอร้องขอร้องคุณนะครับซึ่งสองอันนี้พวกเราลองเอาไปแต่งประโยคกันดูครับเอานะเอาประมาณนี้แล้วฝากเอาไว้ครับ ซึ่งนะครับ อี พี นี้นะครับอย่าลืมนะออกเสียงตามเยอะๆจริงๆทุก อี พี นะผมจะพยายามชวนมาเราว่าผมจะพูดช้าๆแล้วบางทีแบบหลายคนโอ้โหรำคาญจะพูดอะไรซ้ำๆเยอะๆมากมายนะครับคือผมตั้งใจพูดซ้ำๆเพื่อให้พวกเราแบบเหมือนแบบพูดตามแล้วให้มันซึมเข้ามาในหูอะนะครับเวลาไปได้ยินจะได้อ๋ออ๋ออ๋ออะไรเงี้ยนะครับซึ่ง <coughs> นะครับ บางท่านก็อาจจะแบบฟังไปแล้วขับรถไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็โอเคเนาะนะครับอย่าลืมถ้ามีจังหวะก็ลองออกเสียงตามออกมาดูนะครับโอเคเอ้า อี พี นี้ฝากไว้ที่นี้แล้วอย่าลืมนะครับฝากพวกเรากด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามพวกเราไว้นะครับ อี พี หน้าเป็นเรื่องอะไรมาใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับเราขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษาจีนนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องกล่าวคำอำลาและบอกว่า再见พบกันใหม่สวัสดีครับสำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา Click Seven Club ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอดหนึ่งต่อยอดสองต่อยอดสามสามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไปหนึ่งวันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะ มีเนื้อหาให้เขาดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัวหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งคอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้หนึ่งครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อยหนึ่งวันนะโอเคสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลเงี้ยไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม และนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย หนึ่งปีนะครับเรียนได้เลยหนึ่งปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับโอเคอันนี้นะเลือกได้เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะจะมีแถมฟรีให้อีกนะครับอีกสามสิบวันไปเลยเพราะฉะนั้นรวมเป็นหนึ่งปีกับอีกสามสิบวันในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและมีชีตเรียนนะครับส่งไปให้ฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเคส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้อันนี้เออโอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับก็คือแค่นี้แหละแค่ หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเลือกไปเลย หนึ่ง ระดับนะครับสามารถเรียนได้ หนึ่ง ปีนะครับแต่นะครับเรามีทั้งหมด สี่ ระดับใช่ไหมนะครับปูพื้นฐานต่อยอดหนึ่งต่อยอดสองแล้วก็ต่อยอดสามนะครับบางคนบอกโอ๊ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมาสี่ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับหรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับสี่ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียนได้หนึ่งปี พอไหมหนึ่งปีต้องสี่ระดับหนึ่งปีไม่พอหนึ่งปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียนได้หนึ่งปีครึ่งนะครับแล้วอย่าลืมนะสามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับหรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับจะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับแบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเนาะเอ้าแล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะมีอยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเคพบกันครับ